ทำไม CP ไม่ต้องเลิกจ้างคน เพราะธุรกิจของ CP เนี่ยเตรียมพร้อมอยู่อย่างท่องเที่ยวเนี่ยจะไปบอกว่าผมไม่ลดคนก็คนไม่มาเที่ยว อังกฤษบอกกับเจ้าของโรงแรม ผมจ่ายให้พนักงานคุณ 80% ถ้าทำแบบนี้เนี่ยธนาคารก็ไม่มีหนี้เสีย ประชาชนก็ยังมีเงินไปจับจ่าย คนก็ไม่ตกงาน นั้นรัฐบาลวันนี้หนี้เท่าไหร่ต้องเกิด เสียหายเท่าไหร่ รัฐบาลกู้มาให้โปะให้ครบ รัฐบาลไทยเรารวยกว่าอังกฤษนะ อังกฤษ 80 เรา100เลย คนอาจจะหาว่าผมนี่เลยเถอะไม่เลยเถอะครับ แม้ว่าสร้างหนี้ไว้แล้วจ่ายระยะยาวอีก 10 ปี 20 ปี ก็ก่อไปสิ ประเทศไม่ล้มละลาย เราเพียงกู้ 10% ของ GDP จิ๊บจ้อยมาก พอหลังวิกฤตเราวิ่งเลย คนอื่นยังอ่อนแออยู่ แล้วรัฐบาลนึกว่าธนินท์พูดเห็นแก่ตัวเอง ไม่ใช่ ผมเห็นแก่ประเทศ ประเทศไทยอยู่ไม่ได้ ผมอยู่ได้ยังไงเขาถามสิ